ฮัลโหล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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวเรามา สุ่มกันนะครับ อ่านะฮะ เรามาเริ่มจากฝั่งขวานะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเมื่อวันศุกร์นะครับ ที่ไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับผม เราก็จะ อ่า แต่มีการวออยู่นะครับ เราก็จะมาสุ่มกันในวันนี้นะฮะ อ่า หลังแรกนะครับ นากาสี่นะครับผม Legendary นะฮะ เรามาดูกันว่า Legendary นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ อี แซด นะฮะ ได้ไป หนึ่งพัน นะครับ ถัดมาเป็นกิฟเฟนสอง กิฟเฟนสองเหรออ่ากิฟเฟนสองก็เป็นบ้านแพนใช่ไหม อ่าใช่ครับกิฟเฟนสองบ้านแพนนะครับ เป็นพันสองนะฮะสำหรับ ไอ เอส อาร์ ได้ไปอยู่แล้วนะครับ หลังที่สามนะครับ เป็น ฉลับกิลนะครับ อ่าฉลับกิล อ่าฉลับได้เจ็ดร้อยครับ หลังที่ สามครับผม เป็นเดซโซนนะฮะ ใช่ไหม ใช่ไหม สอง สามสี่อ่ะถูกต้องครับเดซโซนนะฮะ ว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห เด้งกลับมาว่ะเอ้ยดวงดีนะเนี่ย เออ แสดงว่าไป ลอยกระทงขอพรมาหรือเปล่า อ่าดีแซดได้แพงสุดเลยนะครับ และสุดท้ายนะฮะ ยู เค นะครับน่าได้ผ่อนห้านะครับเป็นบ้านซีซีนะครับ ก็คือนะครับในวันศุกร์เนี่ยอ่ามันเป็นตรงกับอ่าในช่วง อ่าเทศกาลลอยกระทงด้วยอะไรด้วยวันหยุดด้วยเนาะนะครับ แล้วคือ กิลที่วอนะครับ น้อยด้วยนะฮะอ่าก็มีมีวออยู่ครับ แต่ไม่มีไลฟ์สดนะฮะประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง อ่าวันนี้นะครับผมก็ได้มาไลฟ์สดในการสุ่มนะฮะเงินรางวัลเพื่อที่จะแจกนะครับอ่า ครับผม อ่าวันจันทร์นะครับก็เจอกันปกตินะครับบ้านวิ่งก็คือ ไอ เอส อาร์ เหมือนเดิมครับผม อ่าวันจันทร์ก็ เจอกันปกตินะครับพรุ่งนี้นะฮะสามทุ่มนะครับผมก็สำหรับกระดวนวันนี้นะครับ อี แซด ได้ หนึ่งพัน ฉลับเจ็ดร้อย เดโซน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับและ ยู เค สองพันหกสิบสี่ นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะเจมด จะจัดการ ให้นะครับผมก็คือให้ผมมาทำการไลฟ์สดแจกรางวัลนี้นะฮะโอเคครับและเจอกันครับผมสวัสดีครับ